Hola สวัสดีค่ะทุกคน เกมนี้เราจะมาเล่น comp Mana-Reaver Reaver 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 เอาคาซิก แล้วก็ไคซ่า
Primary directive, kill.
เอาเปลี่ยนเป็นเชนไว้บล็อกเลยค่ะ สวัสดีแก๊งโคโนอ่ะไม่ใช่ ดูเผินๆไคซ่าเหมือนอยู่แก๊งโคโนเลย skin แบบสีขาวๆน้ำเงินน้ำเงิน ดูไฮเทค ยับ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 ฟันยับยับเราต้อง adapt อะหา comp มาผสมพวก สาม unit สี่ unit สอง unit เชนสองดาว การันตีชนะเลยนะเนี่ย เชนสองดาว โอ้เขาก็มีเคสเดนสองดาวอ่ะ ใส่ บี เอฟ มาด้วยอ่ะ คลาสสิก ปาด อ้าว ปาดเชนนะ ไม่สะทกสะท้าน เฮ้ย มัตตยิ วิ่งซิกแซกด้วย โอ้ไม่นะ นี้จากการได้ โปรเทคเตอร์ สองตัว ชินเฉาคู่กับไซย่า Mana-Reaver ความสามารถของ comp นี้เนี่ย จะเป็นการเพิ่มค่าใช้จ่าย mana skill ของเป้าหมายที่เราโจมตีนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาง่ายๆเลย มันจะทำให้ศัตรูที่เราโจมตีอ่ะ มันใช้ skill ได้ยากขึ้นนั่นเอง สอง unit จะเป็นการโจมตีครั้งแรกของการต่อสู้ ส่วน สี่ unit เนี่ยจะเป็นการโจมตีทุกครั้งเลย ถ้าตีฟรีนะ ยาวไปยาวไป เออ หรือว่าให้เทสเป็น carry ดี ก็ไม่เลว โอ้เย น้องหมาจะไม่ทน ของ เอ พี ก็จำเป็นนะ เพราะว่าถ้าเราเจอพวกทีมแท้งๆเนี่ย ไม่ไหวแน่เลย กว่าจะฆ่าแท้งเขาตาย ขอบคุณครับ กว่าจะฆ่าแท้งเขาตายใช่ไหม เราโดนตัว backline เขาอะยิงกระจุยก่อน เพราะฉะนั้นต้องมีตัวเวทสักหนึ่งตัว comp วอยเป็น comp ที่ตอบโจทย์ True Damage เหมาะมากเลย ตีเร็วได้มานา ก็ส่งตะเกียงให้เพื่อนรัวๆ อัพเลเวล เอาอาริลง ไม่ โค ในขณะที่เราเก็บตังค์ อัพเลเวล เพื่อไปหาเวลกอส แล้วก็เทสเนี่ย เราจะให้นิโคแบกก่อน นิโคกับไซย่า เจ๊เอ๋ เจอที่หนึ่ง โอ้ไซย่าเอ้ย นิโค ได้มา เออ อ้าว ที่หนึ่ง แพ้ ลงมา เจอแล้วนะครับ มานามูเนะ เอ้ย ไม่ใช่ Mana-Reaver
I have my order.
<laughs> เดี๋ยว เขาเล่นโปรเทคเตอร์ ไม่เป็นไร เรามีตัวเวทแล้ว ยิงยับยับ ซาย่าเขาอะยิงยับยับ โอ้โห รัวมาก ดูเข้า ซาย่า ดูซาย่าเราช้า ช้า ดูเขา ดูเขา ดูเขาแล้วเรา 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 เออ เอ็ง คลาสสิกสองดาว อยากได้ตะหลิวอ่ะ เฮ้ย โอ้ร้องให้ดีใจ จะได้เพิ่มอินฟิลหนึ่งคนอ่ะ ให้อาริเลีย คู่กับคลาสสิก มัตตยิมาครับ เอาเกมนี้ไม่น่าจะมีสามดาว เพราะว่าต้องเก็บตังค์อัพเลเวลไปสูงๆเลย หาโชแกต หาเวลคอส หาเทส ไอริเลีย โอ้โห ตัวราคาแพงทั้งนั้น คือถ้าจะเก็บสามดาวก็ได้แค่ตัวเดียวอะ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ เฮ้ย เขาไปเอาแบบนี้มาจากไหนสวยจัง เนี่ย เฮ้ย เท่อะ Battle Pass เหรอ อ้าว เราเจอกัน นี่ไง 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 คลาสสิกล้วงข้างหลัง โดนลมควันอีกต่างหาก ความหวังอยู่ที่นิโคแล้วล่ะ ได้ป่ะ เย้ ชนะ แม้ว่าทีมเราจะหนึ่งดาวหลายตัวก็ตาม มาแล้วพี่เบิ้ม ดาเลียส คาซาดิน คลาสสิก ไม่มีตังค่ะ มีแค่สี่โกเท่านั้น อย่าเพิ่งแพ้ ขอไฟลุกที่หัวหน่อย อันนี้เป็น อินฟิลกับดักสตาร์ เออ ดักสตาร์ในเซิร์ฟ พี วี อี เขาปรับมาใหม่นะ โหดมาก เพื่อโชจินของเรา มาตีสองดาว ขึ้นเป็นโชจิน เดี๋ยวถ่ายของที่หลัง อันนี้เป็น ไอ อี เดี๋ยวดูอีกที เจ้าหมูน้อย ตัวที่สองนะ ดับไฟที่หัวเขาหน่อยสิ โอ้ย สายยาไม่งหนึ่งดาว ชับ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  อุ้ยโดน โดนคู่เลย เชนป๊อก อ่าฮ่า รู้งาน <laughs> เชนทำดีอะ เซฟต่อนะ คาซาดิน เดี๋ยวนะ sniper sniper ต้องยืนหลังเลยนะ เขาน่าจะติดมาจากเซตหนึ่งเซตสองอะ ยิ่งยืนไกลจากศัตรูเท่าไหร่ จะยิงแรงมากขึ้นเท่านั้น ไม่ได้ดูคลิปเราสินะ เศร้าใจ สะสมกันต่อไป นิโค stage สามขีดเจ็ดยังไม่ได้เล่น Mana-Reaver เลย หุยเล่หุยหุยเล่หุย ขอบคุณครับ อะไรเนี่ยถุงมือสองเลย อันนี้สองดาว นิโคสองดาว อัพเลเวล ดาวเดี๋ยวลงไป ซาย่านี่ยังหาไม่เจอเลยอะ เลเวลเจ็ดก็จะหายากขึ้น เราเจอกับฟิลล่าสามดาว เขาได้แอเรียแล้วด้วย ไซเบอร์เนติกกับเบสมาสเตอร์ เอาละครับ สังหารสามดาว สวยงาม ไนซ์ นี่นี่วูคองแทนเชนได้ แต่ต้องสองดาวก่อน สายะสองดาว เออ ชินเฉาด้วย เพิ่งหนึ่งดาวเอง น้องสลามตัวอ้วนเชียวที่สอง เอ้าซิกก็สามดาวแล้วว่ะ โอ้สายะโดนดึงอ่ะคุกวงใน ได้ป่ะ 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 อุ้ยจะตายแล้วนะ โอ้โหซิก ปาหัวโยกเลยครับ อุ้ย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 รัวรัวรัว เออ หมดการโบนัสโก เวลคอร์ส ดาวนี้เหรอ life point ยังเหลือให้เล่นอีกเยอะ เอาให้ตัวพร้อมก่อนแล้วค่อยใส่เข้าไป เอาเพิ่งเห็นจินสองดาว เอาเร็วเร็วฆ่าจินฆ่าจิน อุ้ยอุ้ยเป้งเป้ง อ่าจินตัวเดียวฆ่าไม่ตาย เวฟ นั่งเหงา ตะหลิวมันเยอะจริงๆนะ ขึ้นเป็น จี เอ ดีกว่าวะ น่าจะไม่มีใครแย่ง เอส เอล ว้าบ ถ้าตังพอนะ เอา วายคู่กับโชแกตได้ ไอเรีย ใส่ จี เอ ให้ก่อน ดูดิ อืม ทีมนี้ แน่น นิโค ใช่ป่ะ นิโคเราแรงนะ แต่ไม่ไหว โอ้ยไม่นะ ตีไวมากเลย ซาย่าข้างเขาอะ มีกุนโซอะ แผนซี สองมานานิเบอร์ แวะไปดูอาเรียก่อน มีดาว อ๋อ หกไซเบอร์เนติก เลือดก็จะเยอะๆหน่อย มา ดูมานาริเวอร์เราบ้าง เนี่ย การโจมตีครั้งแรกมันจะติดแบบเป็นหลอดขาวๆเห็นไหม ทำให้ศัตรูใช้ skill ได้ช้าลง ถ้าครบสี่ unit เนี่ย มันจะเป็นหลอดขาวๆเรื่อยๆเลย คาถาเวทหรือเปล่า ไอโก ไอโก ไดแอนเบล ผสมกันได้ถุงมือบล็อก skill ก็ดีนะให้เวลกอส safe safe ไปหาเทส เข้าไปก่อน สองโคโน เวลคอสโชกัดสองดาว นับถือเลย เลเวลหก ได้ไซเบอร์เนติก คือครบเลยอะ ทั้งไอเรียทั้งเอ็กโค โอ้ยโดนจิ้ม อยู่แล้วครับ จิ้มแล้ว แต่สายย่ามันโดนตีช้าๆวะ เออ สงสัยต้องมีกุนโซ หูคอง สามวอยเรียบร้อย ลงมาหน่อย ให้เชนะแทน นี่ให้เวลกอส มาจ้า สามวอยแล้ว เวลคอสเป็นของเวทหนึ่งชิ้นนะ อาทิตย์อูม ชนะ ต้องให้เวลคอสสอง หาเทสหาไอริเลียต่อ หาวูคองด้วย ปุ๊บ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 วาย สองดาวหน่อยจ้า ไอริเลียสองดาวหูยตามคำขอ แทนซาย่า ไม่เสียผลเมสมาสเตอร์ด้วยนะ แน่ๆแล้วหนึ่งชิ้น จี เอ Red Buff Static Sheep เอา Red Buff Static Sheep เดี๋ยวให้เทส แต่ต้องรีบหาหน่อยอะ เหลือห้าสิบห้า life point ละ ยิ่ง stage ไกล ยิ่งเจ็บ ขาดตัวเดียวเท่านั้น นี่ ไงพอเป็นวอยสามแล้วมันโหดนะ ความเนี้ยโหดมาก แต่ว่าราคาแพงสองตัวเลย อุ้ย อย่าเอานะ อย่าแย่งเขานะ ย่า อุ้ยเฉียดมาก แค่ปลายผมเท่านั้น ขอบคุณจ้า มา เวลคอสสองดาว ขายโค้ ใส่ไอเทมให้กับเวลคอส ใครที่จะมาทำร้ายเวลคอสนะ ใช้ skill จะโดน stun สี่วินาที หาเทสกัน เทสบูคอง ถุงมือ ถุงมือผสมกันให้โชแกต มา อืม โมเรโลด้วยนะ โอ้โอ้ย โดนมิสฟอร์ติ ไอเลียฆ่าไม่ได้ว่ะ แมปแมป ไป บล็อกไว้ไว้ อย่าให้วายได้ใช้เอาติ วายตายไปแล้วครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เบลกอนอัดฉีด อืม เอ็กโคเบอร์ติแต่ก็ตายอยู่ดี ไอเลีย ตายไปเช่นกัน โห ของเราถ้วยอ่ะ โอ้ ราคาสามดาว ไอ้ถ้วยน้ำ หรือว่าโถอะ ไอ้โถน้ำเนี่ย มัน เอาไปใช้เพิ่มมานาให้กับเพื่อนได้นะ ใครที่ใช้ skill บ่อยๆอ่ะ ใช้มานาน้อยๆเนี่ย ใส่ให้เลย เทส เทสจ้า ไม่มีห้าโก วาย ไอเลีย เทสเอ้ย เทส เทสมาแล้ว ปุ๊บ อ้าว ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยใส่รอบหน้า อ่ะ โถน้ำ อุ้ย ใส่ปุ๊บลอยปั๊บ อันนี้ทีมอะไรอ่ะ เฟสไพเรตเหรอ ใช่ ว้าว วงแตก ได้เทมด้วยอ่ะ นี่ดี สิบเก้า life point แล้ว จุกเลย ไอเทมแม่งเยอะอ่ะ สี Mana-Reaver ไม่ได้ว่ะ ต้องเชน โหคองดาวเดียว ขาย แล้วมายืนใกล้ๆกัน เดี๋ยวเทสจะแจกมานาให้กับเพื่อนๆเอง อันนี้ Static Sheep โถน้ำ แน่นอนเปิดไฟมาปุ๊บ เทส ส่งตะเกียงให้เพื่อน แล้วก็แจก สิบ มานา แล้วก็ฟาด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  แล้วก็แจกอีก สิบ มานา เอาละครับ เปิดไฟ เทสโยนตะเกียงให้โชแกต นี่แหละ นี่แหละ ฟาดมัน หวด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  โหยคนอื่นก็บล็อกมานาไว้เหมือนกันนะ เอาเพื่อนมาด้วย เออ ทุกการโจมตีนะ เทสงานดีมากเลยอะ สุดยอด วูคอง เทส เอาวูคองไปแทนเชน ขอเทสหน่อยอยากได้เทสสองดาว ทำ quest อยู่ด้วยเนี่ย ห้าโกสองดาว ขายเยอะก็ไม่ดี เดี๋ยวเทสโยนตะเกียงมาแล้วไม่มีใครรับ เอาไว้ตรงกลาง แล้วครับ อย่าให้มันใช้มานะ เร็วเร็วเร็วตีตีตีโหเทสโดนลุม เออเทสตายก่อน ตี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 เร็ว Mana-Reaver เออ เห็นไหมเป็นแถบสีขาว แต่ Mana-Reaver มันจะไม่ค่อยได้ผลกับพวก Blade Master Gunslinger เอ้ย ไม่ใช่ Buster นะ เพราะว่าเขาโจมตีแบบปกติธรรมดาเลย ไม่เน้นใช้ skill เท่าไหร่ โดนแย่งวะเนี่ย โดน อันนี้ก็ได้ เทส โชแกตสองดาว พอแล้ว ไม่ได้ก็ช่างมัน หนึ่งดาวก็โหด อ่ะ สุ่มหาใหญ่อะ ไหนมานี่ มาเจอกัน โอ้โห ไอเทมเยอะมาก ดึงเวลกอสมา เวลกอส วูอาชีสอง ได้ปะ ไอเทมเด้งออกมาอีกแล้วอ่ะ ดูดิ เค จบแล้วจีจี้ เขามีตะหลิวสองทำไมเขาไม่ใช้วะเมื่อกี้ มันยังใช้ได้อยู่ปะ ไม่แน่ใจ ให้มันเพิ่มคนเป็นสิบอะแต่ไม่เห็นเขาใช้นะ แล้วของเขาก็เด้งรัวเลย โอ้ย ของเยอะมากๆ แต่เทสหนึ่งดาวเรานี่โหดโคตรๆเลย โอเคนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เทสด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิป Dark Star เจอกัน